สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เฮียสวิทพรชัยศิริรุณนะครับ
แล้วก็ปอปอแสงโซคนสวยค่ะ
จ้า
แล้วก็น้องเต้นะคะ
ครับวันนี้เฮียสวิทกับนะสวยบลักกันกับสวยมินิครับ <laughs> จะมาแนะนำรถนะครับ ของเฮียสวิทที่แบบมีโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับ แต่วันนี้เฮียสวิทจะมาเสนอรถเก๋งเล็กนะครับ
ได้ค่ะ
เป็นรถอีโก้คาร์นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นเฮียสวิทเนี่ยอยากจะให้แฟนเพจได้รับทราบเลยแบบดัง ๆ เลยนะ สวยเล็กสวยใหญ่เริ่ม 1 2 3 ดาว
จ๋า 9 วัน
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัยประกันเครื่องยนต์
1 ปี 1 ปี
มาช่วยเหลือ
1 ปี
คอยทีเดือน
กรกฎา
ใช่ครับ คันแรกนะฮะเฮียสวิทเริ่มต้นที่ผ่อนเดือนละประมาณ 2,000 บาท 6 เดือนแรกนะครับผมฮะคันนี้นะครับเป็นรถซูซูกิสวิฟต์นะครับ เป็นมินิญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ปี 2015 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มาเพจดู รอบเลยนะครับ รถสวยๆอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นผ่อนเดือนละ 2,000 บาทนะครับนะฮะเกียร์ออโต้ปี 2015 นะฮะแอร์แบ็กคู่นะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างแล้วนะครับผมฮะแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับนะฮะคันแรกนะฮะ น้องปังปอน
จ๋า
6 เดือนแรกในเดือน 2,000 บาท
ว้าว
เชิญชวนเลยนะครับนะฮะรถมินิญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ ไปที่ไหนเท่ไหมถามจริง
เท่มากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้น้ำมันเนี่ยกิโลเท่าไหร่รู้เปล่า
17-18 บาทป่ะเฮีย
ไม่ถึงแล้ว14-15 บาท <laughs> จ้าน้องเต้1
เฮ้ยจริงเหรอ
ลิตรพี่ได้กี่กิโลรู้เปล่า
30ค่ะเฮีย
30 ลิตรเลยนะโอ
ว้าว้
ยาวไกลเลยนะ ไม่ได้30 ลิตร30 กิโล
30 กิโล
นะฮะคันแรก 2,000 บาทนะ
ใช่ค่ะ
คันนี้แหละครับ คันนี้นะฮะ389,000 บาท จะให้น้องเต้กับน้องปังปอนนะรถคนละ
ปันให้ 20,000 บาทค่ะ
ให้20,000นะคะ
คันนี้เหลือเพียง 349,000 บาทครับ
เย
นะฮะคันนี้เป็น้รุ่นพิเศษนะครับ ดูดิฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กใหม่เป็นรุ่น RX นะครับกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ เราดูภายในครับผมฮะคันนี้นะฮะพวงมาลัยมี multifunction นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ผ่อนเดือนละเท่าไหร่ครับ ผ่อนเดือนละประมาณ
เท่าไหร่คะ
7,000 5,000 3,000 บาท
3,000 บา
3,000 บาท
ท
6 เดือนแรกนะครับผมฮะ
ค่ะ
ด้วยเงื่อนไขดาว9 บาท 90 บาทนะฮะ มินิญี่ปุ่น สีบอลสีแดงนะ แล้วคันนี้ครับ คันนี้ปี 2018 น้องเต้
ค่ะ
น้องอาร์ม
อ่ะ
น้องปังปอนนะครับ ราคานะครับ ปี 2018 เกียร์ธรรมดา หายากมากครับแต่ราคาพิเศษมาก
ค่ะ
399,000 บาท ลดลงมาเลยครับ
ปันให้ 20,000 บาทค่ะ
จ้า น้องเต้
น้องเต้ให้20,000นะคะ
เหลือเพียง 359,000 บาทนะครับ
เอ
คันนี้ดาว
9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
มาช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กระดาษกระดา
คันนี้ 7,000 บาท 5,000 บาท 3,000 บาท นะฮะดาว9 บาท 9 พันผ่อนเดือน3 บาท 6 เดือนแรก
ค่ะ
โอ้โหวันนี้แบบนะฮะสวิฟมาเลยนะทุกสีเลยสีบอลสีแดงสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าคันนี้ปี 2016 เกียร์ออโต้
ค่ะ
น้องปันปอนจ๋า
จ๋า
ราคาอยู่ 379,000 บาทลดลงมาเลยคนเท่าไหร่ดี
ปังปอนให้ไปเลยค่ะนะคะตอนนี้อีก 20,000 บาทค่ะ
น้องเต้
น้องเต้ให้ 20,000 ค่ะ
เหลือเพียง 339,000 บาทคันนี้ก็เหมือนเดิม9 บาท 90 บาทอยู่แล้วนะครับ
ถูกค่ะ
จะผ่อนเดือนละ 6,000 4,000 เหลือ
อ่ะ
2,000 บาท โอ้โหแฟนเพจที่รักสนใจนี่ต้องรีบเข้ามาเลยนะครับนะที่ลิงก์ไลน์เข้ามาเลยครับวันนี้เฮียสุวิทย์บอกได้คำเดียวรถอีโก้คาร์เฮียสุวิทย์ เทหนักๆขายถูกๆผ่อนยาวๆ
เอาใจคนอยากผ่อนสบาย
ครับเอาคนอยากมีรถอะนะ
ถูก
ได้รถใหม่นะ
ค่ะ
ปลอดภัยโควิด
ถูกต้องเอ
<laughs> แจ๋วไหมแล้วทุกคันของเฮียสุวิทย์นะ
รับประกัน
รับการเท่าไหร่
1 ปี
ประกันเท่าไหร่
1 ปี
ผ่อนอีกเท่าไหร่90 วันหรือเปล่า
90 วัน
แล้วก็ช่วยข้างเวทเท่าไหร่
1 งวด
แล้วอย่างนี้นะแฟนเพจที่รักทุกคันเฮียสุวิทย์เอาไปช่วยนะครับซื้ออุปกรณ์ทางแพทย์ให้กับทาง
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลต่างๆนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเฮียสุวิทย์บริจาคเสื้อ PE 200 ตัวเลย
กี่ตัวนะคะ
200 ตัว ไปดูรถครับนะฮะตอนนี้ผ่อนเดือนละพันแล้วเดือนละพันนี่นะครับนิสสันมาร์ชปี 2017 นิสสันมาร์ชปี 2019 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับนะด้วยเงื่อนไขที่แฟนเพจครับเฮียสุวิทย์อยากจะให้ฟังเลยนะดาว
ค่ะ 9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันนิยนต์
1 ปี
มาช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กระดากระดา
โอ้โหเป็นไงครับแฟนเพจครับคันนี้นะผ่อนเดือนละ1,000 บาท 6 เดือนแรกนะถ้าชอบนะที่ลิงก์ไลน์เข้ามานะครับ
ค่ะ แชทเลย
เอกสารในการซื้อรถมีอะไรบ้างครับ 1
บัตรประชาชน
2ทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้าน
3
สลิปเงินเดือน
4
statement ย้อนหลัง6 เดือนค่ะ
โอ้เป็นไงง่ายมากนะครับแล้วก็น้องเต้ครับ
ค่ะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศไหมครับ
จะส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลย
นะอยู่ที่ไหนไปที่นั่นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อยู่เชียงใหม่ส่งได้ไหมอยู่เชียงรายส่งได้ไหม
ส่งค่ะ ส่งค่ะ
อยู่ภูเก็ตส่งได้ไหม
ส่งค่ะ
อยู่อุดรส่งได้ไหม
ส่งค่ะ
อยู่หนองคายส่งได้ไหม
ส่งค่ะ
1,000 2,000มาดู
ไปไปไป
โอ้โหวันนี้ มาคันนี้มาเลยมา
แล้วมาแล้วสวยมาก
พาวซ่าคันนี้นะครับจากเมื่อก่อนขายประมาณ
มิง
400,000 ไปปลายๆตอนนี้เฮียสุวิทย์ลดลงมาเลยนะ ลดมาอ่ะมาลดเท่าไหร่
โอ้ ปอนลดให้ 50,000 บาทค่ะแต่ลดให้ 20,000 นะคะ
ลดเท่าไหร่ จาก 499ตอนนี้เหลือ399นะผ่อนเดือนละ 8,000 6,000 4,000 บาทนะครับดาว9 บาท90 วันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดถูกใจนะครับเดี๋ยวน้องปอไปทานข้าวด้วยอีกหนึ่งมื้อ เฮียสมมติมีคูปองหาย 5,000 บาทนะครับน่ารักมากเลยนะครับวันนี้นะครับเซ็กซี่นะครับมา
ตุ๊กตาหน้ารถ
ทีด้าคันนี้จากราคา 339,000 บาทรถเบาๆมา น้องบางบอล
ปันให้ไปเลยค่ะ 20,000 บาทค่ะ
น้องเต้จ๋า
20,000 ค่ะ
เหลือเพียง 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทเดือนละ 6,000 4,000 2,000 บาทเหมือนกันวันนี้ขายแรงนะระวังนะครับคันต่อมาครับนะฮะ แจ๊สครับ GK แจ๊ส
เจแปนเปล่า
แจ๊ส Japan ครับคันนี้นะครับ Japan มันพิเศษตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนคะมันร้องไงคะเจแปน
น้องปอน นี่เนี่ย อุดอุดป่ะ <laughs> นะมันต้องอาริกาโตนะ
ไม่เจแปนของจีนต้องร้องแบบพอสัมผัสเฮียสมมติหนูไปรถเฮียสัมผัสปั๊บ ไอ้คือ
อันนั้นมันอะไรนะ คาตัมปีนะ
เจแปนไงเจแปน
นี่สเกิร์ตนะรอบคันเลยนะครับ นะกระจกข้างไฟฟ้านะครับมาฝั่งนี้หน่อยครับมาฝั่งนี้หน่อยสักภาพครับนะฮะ รุ่นเจแปนนะครับนะแอร์เห็นไหมครับแอร์เนี่ยเป็นหลุมดาวอังคารลูกโกบาทนะครับคันนี้ปี 2012 นะครับ รถวิ่ง 80,000 โลนะครับราคาตั้งที่ 469,000 บาท นะครับ น้องปอนตั้ง 469,000 บาทลดลงมาหน่อยแล้ว
ปอนลดให้เลยค่ะอีก 20,000 บาทค่ะ
ลดเท่าไหร่
น้องเต้ลดให้ 20,000 ค่ะ
เหลือเพียง 429,000 บาทด้วยเงื่อนไขดาว
9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัยประกันยนต์
1 ปี 1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กรกฎาคม
เดือนละ 8,000 6,000 หรือ 4,000 บาท
ว้าว
โอ้โหต้องรีบมาซื้อเลยนะ
เธอค่ะ
รีบมารีบมาเร็วแจ๊มีหลายคันเลยนะคันนี้เอ้ยไม่ได้ขายไปแล้วเหรออ๋อคนละคันนี่นะ คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้
คันนี้ปี 2011 นะ
ค่ะใช่ค่ะเฮีย
ราคา 359,000 บาทลดลงมาเลยป่ะ
น้องเต้ให้ 20,000 ค่ะ
มาน้องบางบอล
น้องปอนให้อีก 20,000 ค่ะ
ผ่อนเดือนละ 6,000 4,000 หรือ 2,000 บาท
โอ้โห
ดาว
9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กรกฎา
20,000 บาทนะครับมาไวๆไปไวๆ
คม
GK มาแล้วมีสีขาวดำบอลเทาดำนะฮะจากราคา 499 ลดลงมา
น้องเต้ 20,000 ค่ะน้องปอน
น้องปอน
20,000 ค่ะ
ดาว
9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัยประกันยนต์
1 ปี 1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กรกฎา
เดือนละ 9,000 7,000 5,000 บาท 6 เดือนแรก เกียร์ออโต้นะครับเข้ามาดูครับเป็นตัว V นะครับผมฮะ นะครับสายเบรที่รักครับ ถ้าชอบรถเก๋งเล็กนะเครื่อง 1,200 1,300 1,500 มาหาเฮียสุวิทย์นะครับ
ใช่แล้วค่ะมีสามสาขาด้วย
นะน้องเต้น้องปังปอนนะคอยดูแลท่านอยู่นะครับเฮียสุวิทย์มี3สาขาน้องเต้มีสาขาที่1สาขา
ถูกต้อง ศรีนครินทร์แยกลาซานค่ะ
ที่2
สาขาที่2นะคะอยู่
เทพารักษ์
เทพารักษ์กมที่16ค่ะติดกับตลาดบางปลา
สาขาที่ 3
พัฒนาการตัดใหม่นั่นเองค่ะ
นี่
และสาขาที่4ล่ะคะเฮีย
สาขาที่4รอน้องปังปอนนะจ๊ะ
เอาลูกมา
พร้อมเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่เฮียเปิดให้แน่นอน
เอ้ ย
ให้เบาๆเดี๋ยว <laughs> ไปต่อนะมา แจ๊สคันนี้ครับถูกๆครับปี 2004 จากราคา 209,000 บาท
ค่ะ
วันนี้ไม่ขายแล้วขายถูกๆแล้วลดลงมา
20,000ค่ะ
20,000จ้า
เหลือเพียง 169,000 บาทโอ้โหถูกขนาดนี้
โอ้ ถูกมากแจกเริ่มต้น
รีบมาเอาแล้วนะจ๊ะรีบเอามาเอารีบมาเอาแจ๊สคันนี้เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็ใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะ PTE 37แฟนเพจที่รักครับ
ครับ
รถเฮียสุวิทย์เนี่ย9 บาท 90 บาททุกคันอยู่แล้วนะครับแล้วก็น้องปังปอนสาวสวยของเรานะครับเซ็กซี่
อ่ะ
น้องเต้นะครับนะสวยแบบมินิมินินะครับคอยดูแลท่านอยู่ครับอย่ามาหาเฮียสุวิทย์นะครับคลิกลิงก์ไลน์แอดเข้ามาเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โปรนี้นะครับมีแค่ช่วงสงกรานต์นี้เอง
เฮีย ถ้าสมมติว่ามีคนบอกว่าซื้อรถตอนนี้ไปกินข้าวกับหนู2คนได้ไหม
จัดไปค่ะ
เฮียไม่มีปัญหาแล้วเราไปได้หรือเปล่า
ไปได้สิ
นี่เซ็กซี่ขนาดนี้เฮียสุวิทย์มีคูปอง 5,000 บาทนะครับ
ว้าว
นะ
ว้าวว้าวว้าว
มีมิลาครับมิลา คันนี้ปี 2018 น้องเต้น้องปอนปี 2018 ตัวท็อปนะตัวนี้มันได้ change หมดแล้วนะมีสเกิร์ตด้วยนะฮะจากราคา 399 นะเกียร์ออโต้น้องเน่แพงไปอ่ะลดลงมาเร็ว
ค่ะ 20,000ค่ะ
ป้าให้อีก20,000 บาทจ้า
จาก 300,000 นะ19,000 บาทคันนี้เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับโพลายมี multifunction นะครับ สวยงามมากกระจกไฟฟ้าปรับข้างนะครับ น้องเต้น้องอา
ค่ะ
แล้วน้องเต้น้องปอนดาว
9 บาท
คาเฟ่
90 วัน
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กรกฎาคม
พอเดือนละ 7,000 เฮียสุวิทย์ 0% ปีแรก12 เดือนไม่เก็บดอกเบี้ย
อุ้ยดีจังเลย
ฟรีไปเลยแล้ว6
ค่ะ
เดือนแรกช่วย 2,000 บาท เดี๋ยวละ 7,000 5,000 3,000 บาท
โอ้
นี่ทำไมไม่ซื้อล่ะครับดีประหยัดน้ำมัน
โอ้ไม่ซื้อทนไหวเหรอ
เดี๋ยว เราให้แฟนอีกคนหนึ่งมาซื้อให้
ไปคนหนึ่งเนี่ยแฟนคนนี้จะซื้อให้ซื้อดาวให้แล้วเปล่า
9 บาท
ขอบคุณค่ะ9 บาท
มา
ต่อจ้า
มินิสวิฟอีกแล้วคันนี้สีนี้หายากมากเลย คันนี้มันเครื่อง 1,500 ไม่ใช่เหรอเนี่ยปี 2014 ราคา 339 ลดลงมานิดหน่อยเลย
ปังปอนให้20,000 บาทจ้า
มา
อังเต้ให้20,000นะค
เหลือ299ผ่อนเดือนละ 2,000 บาท6 เดือนแรก
อุ้ยถูกมากเลย
สบายมาก
โอ้โหสีนี้นะหายากด้วยนะ
หนูบอกเลยว่าถูกกว่าค่าโบท็อกซ์หนูอีกนะ
โอ้โหเบาะหนังจะห่างนะครับคันนี้นะครับ ดูล้อนะฮะ น้องบูมดูล้อเดี๋ยวล้อเป็น C28 นะครับ นะฮะแล้วก็นะครับ นี่โดเรมอน
นี่พักโดเรมอน
ขวัญใจของเฮียเลยนะครับ
เดินเลยมาร้องไงคะ
อัง
เฮียไม่ค่อยทันเท่าไหร่เพราะเฮียไปยุคหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะโดเรมอนคันนี้นะแต่เฮียชอบดูนะโนบิตะนะครับคันนี้เป็นสีที่โดเรมอนมันคือสีฟ้าคันนี้ปี 2018 เกียร์ออโต้นะครับราคาที่อยู่ที่
ค่ะ
399,000 บาทราคานี้ตอนนี้นะครับมันแพงไปนะฮะอยากให้ลดลงมาเลยคนละนะ
ปาลดให้เลยค่ะอีก 30,000 บาทค่ะ
ลดมา
น้องเต้ให้30,000นะคะ
33,900เหลือ339ผ่อนเดือนละ 6,000เฮียสุวิทย์ทำ 0% เหลือ 4,000 แล้วช่วยข้างไว้ 2,000 6 เดือนแรกเหลือ
ค่ะ
2,000 บาท เดือนละ 2,000 บาท6 เดือนแรกด้วยเงื่อนไขดาว
ว้าว 9 บาท
คาเฟ่
90 บาท
ประกันภัย
1 ปี
ประกันยนต์
1 ปี
บัตรช่วยเหลือ
1 ปี
ภายในเดือน
กระดากระดา
เป็นไงครับแฟนเพจที่รักครับอยากได้รถเก๋งดีๆนะฮะหนีจากโควิดต้องมาซื้อรถที่
บ้านสวิตนะคะ
เอาใหม่ถ้าปลอดภัยไร้โควิดต้องมาซื้อรถที่99รถบ้าน
สวัสดีค่ะ
รีบมาครับมีทั้ง3สาขานะครับนะฮะช่วงสงกรานต์นี้นะครับนายสุวิทย์ให้โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้ ถ้าพลาดแล้วจะเสียดายนะอดใจไหวเลยนะแล้วก็สาวๆสวยๆที่รอบริการนั้นอยู่นะครับนะฮะวันนี้เฮียสุวิทย์กับ น้องเต้น้องปังปอนนะครับนะฮะ ขอ เชิญชวนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอท่านอยู่นะฮะ เอาเงื่อนไขมาเอาบัตรประชาชนทิ้งมาทิ้งลิงก์ไลน์แอดมา
ค่ะ
แล้วก็เตรียมเอกสารบัตรประชาชน
ค่ะ
ทะเบียนบ้านหนังสือ
อ่ะ
ถูก
รับรองเงินเดือนแล้วก็
อ่ะ
statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้น้เองอยู่ที่ไหนนี่เฮียสุวิทย์จัดส่งให้โอเคนะครับ
โอ ใช่ค่ะฟรีทั่วประเทศเลย
โอเคครับนั้นลาลูกค้าไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กี่นาทีเนี่ย 13